สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน เสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเต็มไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเดิมนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสองคู่ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลเจลีกหนึ่งญี่ปุ่นและศึกฟุตบอลซูเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์อย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท Tiger เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท Tiger เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่เจลีกหนึ่งญี่ปุ่นนะครับเป็นการเจอกันระหว่างคาชิมะแอนเลอร์เปิดบ้านพบกับวิสเซลโกเบอันดับบนตารางของคาชิมะแอนเลอร์อาจจะดีกว่าเยอะนะครับตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงนะครับเพียงแต่ว่าผลงานช่วงหลังเกมลีกพวกเขาเริ่มแผ่วลงนะครับสองเกมล่าสุดได้แค่เสมอนะครับแท็กติกการทำทีมของเทรนเนอร์เรเน่ไวเลอร์เนี่ยเริ่มถูกจับทางได้วันนี้ครับรับมือกับทางวิสเซลโกเบนะครับซึ่งผลงานกลับมายอดเยี่ยมนะครับตั้งแต่ที่เปลี่ยนกุนซือนะครับสี่เกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาชนะได้ด้วยนะครับแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง เริ่มมีความลงตัวมากขึ้นนะครับแกนหลักอย่างโฮทารุ อายามางูจิ เคนโตะ ฮาชิโมโตะ อันเดส อิเนสตา และโยชิโนริมูโตะเนี่ยต่างกลับมาเล่นเข้าขานะครับเกมลุกเกมรับสมดุลลงตัวเป็นอย่างยิ่งกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่คาชิมะแอนเลอร์นะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมมองว่าคู่นี้ชั่วโมงนี้เป็นบอลที่ทันกันเป็นบอลสามหน้าแนะเชียร์สองหน้าของทางวิสเซลโกเบนะครับมองว่าวันนี้พวกเขาจะเก็บมาอ่าหนึ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยนะครับชีบอลลองเชียร์ทางวิสเซลโกเบนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลซูเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับนัดเปิดฤดูกาลนะครับเป็นการเจอกันระหว่างวินเทอร์ทูเปิดบ้านพบกับบาเซลนะครับเจ้าบ้านเป็นทีมน้องใหม่นะครับและสไตล์การเล่นเนี่ยคือเกมลุกดุดันเข้าทำกันไวนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากเกมรับยังมีปัญหานะครับแล้วก็เรื่องของการยืนระยะเนี่ยยังน่าเป็นห่วงนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางบาเซลนะครับซึ่งปีนี้พวกเขามาแบบพร้อมรบจัดเต็มครับขุมกำลังเนี่ยถือว่าแกร่งตัวแผ่นแนวรุกครับมีทีเด็ดจากพวกเรียมมิลล่าอดัมโซรอยและชองเควินโอกุสแตนนะครับรวมถึงเรื่องของการยืนระยะเนี่ยมีความแน่นอนมากกว่ากำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่บาเซลนะครับบุกมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันนะครับผมมองว่าทีมเยือนครับมีโอกาสประเดิมสามแต้มด้วยการบุกมาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางบาเซลนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันเสาร์นะครับเชียร์วิสเซลโกเบและเชียร์บาเซลนะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ